นายกย้ำวาระ แปด ปีเนี่ยอยู่ที่ดุลยพินิจของศาลเตือนม็อบชุมนุมเสี่ยงขัดต่อกฎหมายนะครับนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงกรณีที่จะมีการชุมนุมของกลุ่มต่างๆในช่วงนี้เพื่อกดดันให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยลาออกจากตำแหน่งเขาบอกอย่างนี้ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยยังมีความเสี่ยงต่อโควิด สิบเก้า การชุมนุมดังกล่าวจึงเสี่ยงที่จะขัดต่อกฎหมายห้ามการชุมนุมการทำกิจกรรมและการมั่วสุมที่จะก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตามประกาศก่อนหน้านี้จึงขอให้ประชาชนเนี่ยหลีกเลี่ยงการรวมตัวดังกล่าวและขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางและบริเวณที่มีการชุมนุมเช่นรอบศาลาว่าการกทมแยกราชประสงค์อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและก็ทำเนียบรัฐบาลเพราะอาจไม่ได้รับความสะดวกในการเดินทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังกล่าวย้ำอีกว่าสำหรับเรื่องวาระการดำรงตำแหน่ง แปด ปีของนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยขอให้ยึดหลักกฎหมายเป็นสำคัญเพราะทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายรวมถึงตัวนายกเองด้วยดังนั้นผลจะออกมาอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาลนายกรัฐมนตรีไม่อาจก้าวล่วงอำนาจศาลได้ทั้งนี้ขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในกฎหมายและหลักนิติธรรมของบ้านเมืองซึ่งเป็นนกลไกสำคัญในการอยู่ร่วมกันในสังคมและช่วยให้ประเทศชาติสงบสุขนี่คือคำพูดของโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและท่านผู้ชมล่ะคิดเห็นว่าอย่างไรสำหรับโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะที่โฆษกเขากล่าวอ้างมาว่ามันยังอยู่ในช่วงระบาดอยู่นะมันระบาดอยู่ไหมแล้วมันต้องกลัวอะไรยังไงไหมยังไงช่วยคอมเมนต์กันมาบอกหน่อยนะฮะอันนี้คือข่าวสารก็พูดกันประมาณนี้ฮะขอบพระคุณครับ สนับสนุนรายการโดยไฟฉายพลังแรงสูงชาร์จโซลาร์เซลล์ไม่ง้อไฟบ้านสามารถหาซื้อได้ที่ TikTok Shop เลือกที่ตะกร้าเลยนะครับเขาบอกวันนี้ท่านผู้ชมนะฮะสารพัดม็อบเลยจะบุกไปทำเนียบรัฐบาลเพื่อที่จะไปไล่นายกประยุทธ์จันทร์โอชาปมนายกแปดปีด้านตำรวจก็วางกำลังเข้มเลยวางตู้คอนเทนเนอร์สกัดอีกปิดถนนหลายเส้นทางที่จะมุ่งหน้าสู่ทำเนียบรัฐบาลการจราจรโดยรอบเช้านี้เขาบอกเริ่มติดขัดแล้ววันนี้วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมครับที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือบชนเนี่ยเขาได้เตรียมรับมือกับกลุ่มผู้ชุมนุมหลายกลุ่มด้วยกันที่ประกาศจะมาปิดล้อมบริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อกดดันให้นายกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยลาออกจากตำแหน่งกรณีครบวาระดำรงตำแหน่งแปดปีด้วยการปิดถนนหลายเส้นทางส่งผลต่อการจราจรท่านผู้ชมนะฮะเขาบอกตอนเช้าเนี่ยสร้างความโกลาหลให้กับผู้ปกครองที่โรงเรียนลูกหลานอยู่บริเวณใกล้ๆกับทำเนียบรัฐบาลหรือแม้กระทั่งข้าราชการกระทรวงต่างๆที่ตั้งอยู่บนถนนราชดำเนินด้านบชนก็ได้นำแผงเหล็กมาปิดกั้นบริเวณแยกนางเลิ้งและนำตู้คอนเทนเนอร์มาวางขวางไว้บนสะพานชมัยมรุเชษฐ์พร้อมปิดแยกพาณิชยการ ขณะเดียวกันได้นำตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยครับมาปิดบริเวณประตูอรไทยถนนลูกหลวงริมคลองผดุงกรุงเกษมที่ติดกับถนนพระรามห้าทำให้ไม่สามารถใช้ประตูอรไทยเข้าออกทำเนียบได้แต่อย่างไรก็ตามไปดูที่สะพานมัฆวานรังสรรค์บ้างเขาบอกการจราจรยังเปิดเป็นปกติแต่จะประเมินสถานการณ์อีกครั้งในช่วงบ่ายๆวันนี้หากจะต้องวางตู้คอนเทนเนอร์ปิดเส้นทางเนี่ยก็สามารถทำได้เลยเพราะว่าตำรวจเตรียมไว้แล้วสำหรับกลุ่มผู้ชุมนุมที่จะจัดกิจกรรมในวันนี้เนี่ยนะฮะก็ได้แก่ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาเป็นคณะหลอมรวมประชาชนนำโดยคุณจตุพรพรหมพันธ์และนายนิติธรล้ำเหลือจะจัดกิจกรรมชุมนุมที่บริเวณลานคนเมืองเสาชิงช้าฮะเพื่อที่จะกดดันพลเอกประยุทธ์และจะเคลื่อนมวลชนมุ่งหน้าสู่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อรอเขาดาวกดดันพลเอกประยุทธ์ให้ลาออกจากตำแหน่งภายในคืนนี้วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมแต่หากไม่ลาออกก็พร้อมที่จะเตรียมยกระดับการชุมนุมในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ สิงหาคมขณะเดียวกันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ห้าโมงเย็นพูดง่ายๆกลุ่ม สิบสี่ ขุนพลของคนราษฎรนำโดยคุณจิรภาสกอรัมจะจัดกิจกรรมเช่นกันขีดเส้นใต้ไล่เผด็จการต้านการสืบทอดรัฐบาลประยุทธ์กิจกรรมนี้จะจัดบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็ไม่ห่างกันครับนะไม่ไกลกันประมาณสักหนึ่งกิโลไม่เกินนี้สามารถเดินไปเดินมาได้และพรุ่งนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาหรือบ่ายสองกลุ่มราษฎรไล่ตู่คนแดงปฏิวัตินำโดยนายวรเวชเปรมกมลนะฮะเขาก็นัดรวมตัวจัดกิจกรรมเช่นกันชื่อกิจกรรมเนี่ยราษฎรไล่ตู่กูไม่ให้มึงไปต่อหยุดระบอบประยุทธ์เราจะบุกทำเนียบเขาบอกเขาจะบุกด้วยกันเนี่ยสามจุดเลยนะฮะก็ได้แก่ถนนนางเลิ้งได้แก่แยกนางเลิ้งสะพานมัฆวานสะพานเทวกรรมจากนั้นจะมุ่งหน้าสู่ทำเนียบพร้อมกันท่านผู้ชมนะฮะก็ที่หมายก็คือหน้าทำเนียบรัฐบาลเขาบอกจะไปเจอตรงนั้นสถานการณ์ตอนนี้ก็ดูมาคุหน่อยนะฮะถ้าพูดก็พูดเพราะฉะนั้นจะต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและก็ต้องระวังมือที่สามด้วยท่านผู้ชมนะฮะเพราะว่ามือที่สามเนี่ยมันมักจะมาเสมอเลยนะเรื่องของมงของม็อบอะไรประมาณนี้ส่วนเรื่องที่ต้องติดตามหนึ่งก็คือเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญท่านจะตีความวินิจฉัยว่าอย่างไรสองเรื่องของการชุมนุมเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะในเย็นวันนี้เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนะฮะขอบพระคุณมากฮะสนับสนุนรายการโดยครกและสากสแตนเลสสามศูนย์สี่ปลอดภัยใช้ง่ายหายห่วงเมียจะตำก็ใช้ได้ผัวจะตำก็ใช้ดีเมียยิ่งใช้ผัวตำยิ่งง่ายง่ายสามารถกดซื้อได้ทางตะกร้า TikTok Shop นะครับไปดูเรื่องเตือนภัยสำหรับคุณผู้หญิงหลายๆท่านนะที่พักอาศัยอยู่หอพักแล้วก็พักอยู่คนเดียวด้วยเขาบอกว่าสาวงงนอนอยู่ดีๆเนี่ยโดนเจ้าของหอใช้กุญแจสำรองไขเข้ามาลวนลามที่สภ.เมืองภูเก็ตเนี่ยเขาได้รับแจ้งจากหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้เสียหายอายุประมาณ ยี่สิบหก ปี เรื่องเนี่ยเกิดเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ช่วงเวลาประมาณสักตีสองสี่สิบนาทีเขาบอกขณะที่นอนหลับอยู่ภายในห้องพักเนี่ยนะครับในหอพักแห่งหนึ่งได้มีนายเป้อายุห้าสิบปีเขาบอกนายเป้เนี่ยไม่ใช่ใครอื่นไกลเป็นเจ้าของหอพักครับใช้กุญแจสำรองเนี่ยไขเข้ามาในห้องจากนั้นก็ใช้มือพลิกตัวนะครับและก็ลูบไล้ตามสะโพกและก็รวมถึงจุดซ่อนเร้นจึงทำให้ตกใจตื่นเนี่ยจากนั้นเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยก็ตะโกนร้องเสียงดัง จากนั้นเนี่ยตนเห็นในเป้เนี่ยใส่กางเกงตัวเดียวด้วยนะรีบเดินออกไปจากห้อง ผู้เสียหายเปิดเผยว่าหอพักแห่งนี้เนี่ยมีกุญแจคีย์การ์ดเนี่ยสองชั้นด้วยกันและก็มีเจ้าของหออาศัยอยู่ด้วยจึงคิดว่าปลอดภัยแต่ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะปกติเจ้าของหอจะอยู่ข้างล่างเวลาเจอเจ้าของหอเนี่ยตนก็จะยกมือไหว้ตลอดไปลามาไหว้ฮะทั้งก่อนไปทำงานหลังจากกลับทำงานทั้งนี้ก็อยากเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนระวังตัวเพราะที่ที่เราพักอยู่เนี่ยเราคิดว่ามันปลอดภัยแต่บางทีเจ้าของหอก็อันตรายเหมือนกันท่านผู้ชมนะฮะด้านผู้กำกับสภ.เมืองภูเก็ตเนี่ยก็กล่าวว่าณขณะนี้เนี่ยสอบปากคำผู้เสียหายเรียบร้อยแล้วและอยู่ระหว่างการออกหมายเรียกเนี่ยผู้ที่ก่อเหตุมาถ้าไม่มาเนี่ยก็จะออกหมายจับทันทีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนะฮะเรื่องราวนี้เนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเอามาเล่าเนี่ยก็อยากจะไว้เป็นอุทาหรณ์ให้สำหรับคุณผู้หญิงหลายๆท่านน้องๆนะทั้งวัยเรียนมหาลัยวัยทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือจะต้องระมัดระวังนะคือเข้าห้องเนี่ยเราอย่าไปล็อกแค่ลูกบิดนะเพราะเรื่องนี้มันก็สอนให้รู้ว่าเจ้าของหอเขาก็มีกุญแจสำรองเพราะฉะนั้นกรอนในห้องอาจจำเป็นจะต้องล็อกเพิ่มเติมก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับรู้หน้าไม่รู้ใจคนที่คุณยกมือไหว้อยู่อาจจะทำอย่างนี้กับคุณก็ได้นะฮะเหมือนเรื่องนี้ยังไงก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีฮะสนับสนุนรายการโดยไฟฉายพลังแรงสูงชาร์จโซลาร์เซลล์ไม่ง้อไฟบ้านสามารถหาซื้อได้ที่ TikTok Shop เลือกที่ตะกร้าเลยนะครับไปดูเรื่องของสิบตำรวจโทหญิงหน่อยท่านผู้ชมนะฮะที่มีคนตั้งคำถามหลายๆคำถามคุณเป็นสิบตำรวจโทคุณมีทหารบริการคุณได้อย่างไรคุณใช้อำนาจอะไรไปการทำร้ายร่างกายเขาใช้อำนาจอะไรไปเอาเงินเดือนเขาหรือใช้อำนาจอะไรในการฝากเขารับราชการทหารก็มีหลายคำถามมากมายและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามก็คือคุณอายุเกินสามสิบห้าปีแล้วเข้ารับราชการตำรวจได้อย่างไรวันนี้เนี่ยรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็แจ้งนะว่าสิบตำรวจโทหญิงเนี่ยที่เขารับราชการได้เนี่ยเพราะได้รับการยกเว้นหลักเกณฑ์เรื่องอายุเกินสามสิบห้าปีและใช้วุฒิปวสด้านบัญชีเป็นคุณวุฒิที่ขาดแคลนและก็มีความจำเป็นจึงได้รับการยกเว้นเกณฑ์นี้ท่านผู้ชมนะฮะด้านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันว่าสิบตำรวจโทหญิงคนนี้ชั้นประทวนเนี่ยแหละเข้ารับราชการตำรวจตามขั้นตอนถูกต้องผ่านการคัดเลือกโดยคณะกรรมการโดยใช้วุฒิปวสด้านบัญชีเป็นคุณวุฒิที่ขาดแคลนและมีความจำเป็น จึงได้รับการยกเว้นเกณฑ์ตามกตรแม้อายุจะเกิน สามสิบห้า สิบตำรวจโทหญิงรายนี้บรรจุเป็นตำรวจเมื่อปลายปี หกสิบ สังกัดสำนักงบประมาณและการเงินตำรวจจากนั้นเดือนกุมภาพันธ์ปี หกห้า ย้ายมาสังกัดตำรวจสันติบาลหนึ่งก็ประมาณสักต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละส่วนการดำเนินการทางวินัยเนี่ยตอนนี้ก็ถูกสอบสวนวินัยร้ายแรงเนื่องจากถูกดำเนินคดีเป็นเจ้าหน้าที่รัฐค้ามนุษย์ซึ่งมีอัตราโทษสองเท่าและข้อหาทำร้ายร่างกายแต่ยังไม่มีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนก็ประมาณนี้ฮะความคืบหน้าของเรื่องราวสิบตำรวจโทหญิงที่เขาบอกว่าเป็นเมียของสวด้วยจริงไม่จริงไม่รู้ว่าเป็นเมียสวคนไหนเพราะไม่มีใครออกมารับสักคนหนึ่งก็ประมาณนี้ฮะก็คือสรุปแล้วรับราชการตำรวจเนี่ยก็คือถูกต้องตามเกณฑ์เขาบอกยกเว้นนะฮะอายุเกินเนี่ยเพราะว่าเป็นคุณสมบัติที่ขาดแคลนด้านของบัญชีนะครับประมาณนี้ท่านผู้ชมนะฮะก็ใครมีลูกมีหลานที่บัญชีเนี่ยก็ลองไปสอบตำรวจดูนะเพราะว่าเป็นคุณวุฒิที่ขาดแคลนอยู่ณขณะนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณครับสนับสนุนรายการโดยครกและสากสแตนเลสสามศูนย์สี่ปลอดภัยใช้ง่ายหายห่วงเมียจะตำก็ใช้ได้ผัวจะตำก็ใช้ดีเมียยิ่งใช้ผัวตำยิ่งง่ายง่ายสามารถกดซื้อได้ทางตะกร้า TikTok Shop นะครับ